ค่ะ ก็มาต่อกันใน Module หนึ่ง หรือหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง Back to School กับครูโมเหมือนเดิมนะคะ มาในคลิปที่ สอง คลิปแรกเมื่อกี้เราเรียนเรื่อง countries and nationalities ไปแล้วก็คือประเทศกับเชื้อชาติเนาะ ต่อมาเราจะมาดูกันในหัวข้อ verb to be อันนี้ถือเป็นการทบทวนนะ verb to be verb to be คำคำนี้เคยได้ยินมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วเนาะ อ่ะ มาดู verb to be verb to be be แปลว่าอะไร be คำเนี้ย be ประกอบไปด้วย is am are ใช่ไหม ประกอบไปด้วย is am are ความหมายคืออะไร เป็น อยู่ คือ เป็น อยู่ คือ อ่ะ แล้วมีหลักการใช้ยังไงล่ะ อ่ะ วันนี้จะมาสอน grammar หรือวิธีการดูซิว่า is am are ใช้กับอะไร อ่ะ มาดูอันนี้ verb to be is am are อ่ะ ทวนก่อน ทวนที่หน้านี้ก่อนแล้วกันเนาะ I you we they I you we they แล้วก็ประธานพหูพจน์ ทั้งหมดนี้จะตามด้วยอะไร ไม่สิ I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are he she it และประธานเอกพจน์ ใช้กับ is อ่า ทวนใหม่นะ อันนี้เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้ว I am ใช่ไหม you are we are they are He she it และประธานเอกพจน์ใช้ is ประธานเอกพจน์คืออะไร ประธานเอกพจน์ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งชื่อ Mary อ่า Mary เนี่ยก็คือคนคนเดียวเนี่ย Mary is a teacher Mary เป็นคุณครูเนี่ย หรือประธานพหูพจน์พูดถึงคนหลายๆคนของหลายๆสิ่งก็ได้ ประธานพหูพจน์ก็อย่างเช่น Mary and John Mary กับ John อ่ะเป็นคนสองคนละ ก็เป็นประธานพหูพจน์ พหูพจน์คือตั้งแต่สองขึ้นไปใช่ไหมอ่ะก็จะตามด้วย are อ่ะ I คู่กับ am you we they และประธานพหูพจน์ตามด้วย are he she it และประธานเอกพจน์ตามด้วย is อ่ะนี่คือการทบทวนให้ฟังที่นี้มาดูกันอ่ะอันนี้เป็น worksheet หรือแบบฝึกหัดของเว็บไซต์ที่เขาให้เผยแพร่ได้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปย่อของมันบ้างอ่ะรูปย่อ รูปย่อ นี่เป็น affirmative ก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าในรูปย่อ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว I ใช้กับ am I am ใช่ไหม I am เนี่ย I I am ที่เราพูดกันเนี่ย ถ้าเขียนย่อเราเขียนว่า am ก็คือตัว I แล้ว apostrophe ตามด้วย m am am you ตามด้วย are ใช่ไหมเมื่อกี้สอนไปแล้ว you ตามด้วย are ถ้าเขียนแบบย่อหรือ short form เนี่ย short form เนี่ย short form เนี่ยเนี่ย short form ก็คือรูปย่อ form คือรูปแบบ รูปแบบเนี่ยรูปแบบคำว่า form แปลว่ารูปแบบ short แปลว่าอะไร สั้น รูปแบบสั้นๆ you are เวลาเขียนสั้นๆ จะอ่านว่า you're you're แบบนี้ ใส่ apostrophe แล้วก็เติม re ต่อท้าย อ่า แต่ถ้า we ล่ะ we are ใช่ไหมเมื่อกี้ we are รูปย่อก็เป็นอะไร we're we're ก็ใส่ apostrophe มี r มี e ต่อท้าย แล้ว they they ก็ตามด้วย r ใช่ไหม they are they are รูปย่อล่ะ เอา they มาใส่ apostrophe ตามด้วย r e their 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 your we're their อ่ะ เมื่อกี้ he she it ตามด้วย is ใช่ไหม he she it ตามด้วย is ตัด I ทิ้งไป ใส่ apostrophe s ตัด I ทิ้งไป ใส่ apostrophe s อ่าเป็น he's she's is อ่าเวลาอ่านก็จะเติมแค่เหมือนเติมแค่ s เหมือนออกเสียงแค่เติม s ลงไป ทีนี้เราจะมาดู negative negative ก็คือ รูปปฏิเสธ รูปปฏิเสธ เราก็จะเติม not ต่อท้าย อ่า เปรียบเทียบกับอันเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นบอกเล่าใช่ไหมคะ I am เราก็จะ I am not you are you are not we are we are not they are they are not he is he is not she is she is not it is it is not อ่ะ ทีนี้เวลาเราจะมาพูดถึงรูปย่อของแบบปฏิเสธ เราก็จะเฉพาะ I นะคะ I am เติม not เต็มๆต่อท้าย แต่ถ้าเป็น you are not เราจะย่อ are not เอา you ไว้เหมือนเดิม เอา you ไว้เหมือนเดิม เราจะย่อ are not มาดูนะ ดู are not นี้กับ are not นี้นะ เอาต่างกันยังไง เราจะเปลี่ยน are not เป็น aren't เราจะเปลี่ยน are not เป็น aren't โอเคไหมคะ เราจะเขียน เราจะเปลี่ยนตัว o ตรงนี้ค่ะเนี่ย ให้เป็น apostrophe เราจะเปลี่ยนตัว o ตรงนี้ค่ะเป็น apostrophe you are not เป็น you aren't we are not เป็น we aren't they are not เป็น they aren't he is not เป็น he isn't she is not เป็น she isn't it is not เป็น it isn't อ่าโอเค ทีนี้ interrogative ก็คือรูปประโยคคำถาม interrogative คือรูปประโยคคำถาม ทีนี้รูปประโยคคำถามเราจะเอา is am are ขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยประธาน เอา is am are หรือ verb to be เนี่ยขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยประธาน I you we they he she it ต่อท้าย ทีนี้ อันนี้เป็นแบบฝึกสั้นๆ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนกดพอสแล้วลองทำก็ได้ โอเคไหม I ใช้กับอะไร I ใช้กับ am ก็เขียนรูปย่อเป็น am แบบเนี้ย I ใช้กับ I ใช้กับ am เขียนรูปย่อเป็นอะไร am you ใช้กับ are รูปย่อเป็นอะไร you're อ่ะ แบบนี้นะคะ นี่เหมือนอันนี้เลยนะ เห็นไหม เหมือนอันนี้เลยไหม นี่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นแบบฝึก ตรงนี้เป็นแบบฝึกทบทวนเฉยๆ อ่ะ we ล่ะ we ล่ะ we are they ล่ะ they are there he ล่ะ he ใช้กับอะไร he is ก็เป็น he apostrophe s she she is she apostrophe s it it is is apostrophe s อ่า โอเคนะ ทีนี้ เขาบอกให้ใส่ write in the correct verb to be Cindy เมื่อกี้บอกไปแล้ว Cindy ชื่อคนคนเดียว ตามด้วยเลย is Cindy is my best friend Cindy เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน best friend เพื่อนที่ดีที่สุด Peter and Kate Peter and Kate คนสองคน คนสองคนเป็นพหูพจน์ เติมเลย are Peter and Kate are classmates Peter กับ Kate เป็นอะไร classmates เพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน อ่ะ Johnny Johnny เป็นชื่อของคนคนเดียว เป็นผู้ชาย Johnny ก็เป็นอะไร is Johnny is my brother Johnny เป็นพี่ชายหรือน้องชายของฉัน You ล่ะ You ตามด้วย are they ล่ะ they ตามด้วย are it is You are a good student คุณเป็นนักเรียนที่ดี They are in classroom พวกเขาอยู่ในห้องเรียน It is an apple It is an apple มันคือแอปเปิลอ่ะ Felicia and I Felicia and I Felicia and I คนกี่คน สอง are Felicia and I are sisters พวกเราเป็นพี่พี่น้องกัน เป็นพี่สาวน้องสาวกัน I ล่ะ I ตามด้วยอะไรคะ I am I am her teacher ฉันเป็นคุณครูของเธอ It is a book bag มันคือกระเป๋าหนังสือ You are a doctor คุณเป็นหมอ อ่ะ ทีนี้ rearrange rearrange อันนี้คือให้ดูแบบฝึกเพื่อทบทวนนะคะ เราได้ point ไปแล้ว point ในวันนี้เนี่ย เราเป็นการทวนว่า I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is ประธานพหูพจน์ตามด้วย are ประธานเอกพจน์ตามด้วย is I เท่านั้นที่ใช้กับ am ทีนี้ rearrange rearrange แปลว่าเรียงประโยคใหม่ rearrange the sentence ให้เรียงประโยคใหม่ เขาเอาประธานกริยากรรมสลับกันมั่วเลยเนี่ย I not a teacher am รูปประโยคมันเป็นยังไง รูปประโยคมันคือ subject ประธานบวก verb to be ใช่ไหม แล้วก็อะไรตามด้วย object กรรม ประธาน กริยา กรรม แค่นั้นเอง อ่ะ มาลองดู ดังนั้นอันแรกคืออะไร I am not ถ้ามี not not จะต้องแทรกหลัง verb to be ใช่ไหมคะ ถ้ามี not not จะแทรกตรงนี้ อ่า ถ้ามี not not จะแทรกหลัง verb to be ข้อหนึ่งก็เลยเป็น I am not a teacher ฉันไม่ใช่คุณครู I am not a teacher ฉันไม่ใช่คุณครู ข้อสองล่ะ She is my mother. She is my mother. หล่อนเป็นแม่ของฉัน อ่ะ ลองมาดูข้อสาม ลองดูข้อสาม The boys playful แล้วก็ are are ต้องอยู่ไหน are ต้องอยู่หลังประธาน ก็ต้องเป็นอะไร The boys are playful เด็กผู้ชายพวกนี้ทำไม ขี้เล่น อ่ะ ต่อมา เห็นคำว่า is ไหม is ต้องตามละ หลังประธานเหมือนเดิม The girl is in the room เด็กผู้หญิงอยู่ในห้อง เอาคุณครูโยงลูกศรแทนแล้วนะ ต่อมา we จุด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  we ตามด้วยอะไร are We are not at home. We are not at home. My dad is smart. พ่อของฉันทำไม ฉลาด smart แปลว่าฉลาดก็ได้ แปลว่าเท่ก็ได้ อ่ะ My mother แม่ของฉัน is a housewife แม่ของฉันเป็นแม่บ้าน She is not my sister. หล่อนไม่ใช่ พี่สาวน้องสาวของฉัน The teacher is angry. คุณครูทำไม โกรธ The dog Is in the canal เห็นไหมคะ ง่ายไหมเออ มีรูปประโยคเป็นไง ประธาน กริยากรรมแค่นั้นเอง subject บวก verb to be ถ้าเป็นปฏิเสธก็เติมอะไร not ต่อท้ายแล้วตามด้วย object ก็คือกรรม แล้วถ้าเป็นประโยคคำถามอ่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญ แล้วถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะ Is he a teacher? Is he a teacher? เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคุณครูไหมอ่ะ เขาบอกให้ดูภาพประกอบเลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอันนี้กับข้อหนึ่งอันนี้มันจะสัมพันธ์กัน ให้ look at the pictures and answer the question ให้ดูรูปภาพแล้วตอบคำถามข้อหนึ่งไอคนนี้มันนักกีฬารักบี้เนี่ยไม่ใช่คุณครูไหม Is he a teacher? เขาคนนั้นเป็นคุณครูหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ตอบ No, he is not. No, he is not. เวลาตอบรูปประโยคที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ จะตอบ yes กับ no แล้วก็ตามด้วยอะไรประธาน และ verb to be ถ้าสมมุติว่าใช่เนี่ย อย่างเช่นข้อ สอง Is it an elephant? Elephant? Is it an elephant? มันคือช้างใช่ไหมเนี่ยข้อ สอง ข้อ สอง ใช่ช้างไหมคะ ใช่ yes yes it is อ่ารูปประโยคก็คือ verb yes no ก่อน comma แล้วตามด้วยประธาน หรือสิเนี่ยประธานที่มันถามเนี่ย แล้วตามด้วย verb to be ถ้าเป็น yes ตอบ yes it is ถ้าไม่ใช่ก็ no it is not แบบเนี้ยอ่าข้อ สาม ข้อ สาม Is it a pencil? Is it a pencil? Is it a pencil? ใช่ดินสอไหม pencil ดินสอ รูปที่ สาม ใช่ดินสอไหม Yes ตอบเลย Yes it is. ข้อ สี่ล่ะ They are twins. เขาใช่ฝาแฝดกันไหม They are twins. อันนี้ภาพนี้เนี่ยน่าจะใช่ฝาแฝด เพราะทำไม มันเกิดวันเดียวกันเห็นไหมเป่าเค้กอันเดียวกันเลย ถึงแม้จะเป็นแฝดหญิงแฝดชายก็ได้ ก็เป็นแฝดได้เหมือนกัน Are they twins? Are they twins? They แปลว่าพวกเขาใช่ไหม พวกเขาเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมคะ ถ้าใช่ล่ะ yes comma ตามด้วยอะไรประธานก็คือสิ่งที่เขาถาม they แล้วเอา verb to be ข้างหน้ามาใส่ต่อ yes they are ข้อ ห้า Is he in the park? Park แปลว่าอะไรสวนสาธารณะ In แปลว่าในใช่ไหม Is he in the park? เขาอยู่ในสวนสาธารณะหรือเปล่า เขาอยู่ในสวนสาธารณะไหมคะ ดูในภาพดิ คนนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย teacher ใช่ไหม ยืนสอนหนังสืออยู่หน้ากระดานเนี่ย น่าจะเป็นคุณครูเนี่ย กระดานเนี่ยอยู่ในห้องเรียนแน่นอน ใช่สวนสาธารณะไหมคะ ไม่ใช่ ตอบ yes หรือ no No comma ตามด้วยประธาน ที่ประโยคถามคือถามอะไร he แล้วตามด้วยอะไรอีก verb to be ใช่ไหมคะ verb to be he ใช้กับ is แล้วค่อยตามด้วยอะไร not ต่อท้าย อันนี้คือรูปเต็ม แต่ถ้าเราเขียนรูปย่อเราจะเขียนว่า no he isn't อ่า no he isn't อ่ะ ไปให้ครบ ไปให้ครบอย่างไว Is he a painter? Painter ก็คือนักวาดภาพระบายสีค่ะ หรือจิตรกรก็ได้ painter Paint เนี่ยแปลว่าระบายสี painter ก็คือคนระบายสีเนี่ยแปลตรงๆเลย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ yes yes comma เอาประธานมาใส่ แล้วตามด้วย verb to be yes he is ง่ายไหม ง่าย ต่อมา number seven is Ricky in the living room? Living room ก็คือห้องนั่งเล่น ภาพที่เจ็ดใช่ห้องนั่งเล่นไหม น่าจะใช่ มีโซฟา มีโคมไฟ มีโต๊ะ น่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ใช่ อ่ะ ถูกต้อง Ricky Is Ricky in the living room? ทีนี้ปัญหามาแล้ว Ricky ผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่ะ สมมุติว่าภาพชัดเป็นผู้หญิงแล้วกัน อ่ะ คุณครูให้ Ricky เป็นผู้หญิงนะคะ ใช่ก็ตอบ yes แล้วนำชื่อของ Ricky เนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็นคำสรรพนาม ก็เป็น she ใช่ก็เอา verb to be มาต่อท้าย yes she is ใส่จุด full stop จบ Number eight Is mom in the kitchen? แม่อยู่ในห้องครัวหรือเปล่า ใช่ไหมคะ แม่อยู่ในห้องครัวไหมคะ เนี่ย ถือผักถือเส้นมาม่า มีแล้วก็มีหม้ออยู่ข้างหน้าเนี่ย ใส่ผ้ากันเปื้อนใช่อยู่ในครัวไหมคะ Yes My mom นี่ชัดเลย My mom ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง Yes she is อ่ะ ต่อมา number nine Is your dad a postman? Is your dad a postman? Your แปลว่าของคุณ your ของคุณ your dad พ่อของคุณ A postman a postman ก็คือบุรุษไปรษณีย์ is เป็นอยู่คือใช่ไหม แปลประโยคนี้แปลว่า พ่อของคุณเป็นบุรุษไปรษณีย์หรือเปล่า ทีนี้เราต้องมาดูข้อ เก้า ใช่ไหม postman ภาพนี้เราให้เป็นอะไรดี คุณครูว่าเป็น policeman มากกว่า น่าจะเป็นตำรวจมากกว่า ไม่น่าใช่บุรุษไปรษณีย์มีไม้กระบองด้วยเนี่ย ไม่น่าใช่ Is your dad a postman? ไม่ใช่ ตอบเลย No. Your dad เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายก็ต้องเป็น he. No, he is not. หรือรูปย่อ เขียนได้สองแบบ No, he isn't. อ่า โอเคไหม ทีนี้มาดูข้อ สิบ Are the books on desk? Are the books on desk? หนังสือเหล่านั้นอยู่บนโต๊ะไหมคะ ไม่ได้อยู่ค่ะ มันวางลอยๆ มันใช่ตามที่โจทย์ถามไหม No. ทีนี้ the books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  หนังสือเยอะๆ หนังสือเยอะๆ เป็นอะไร พหูพจน์ เราจะแทนมันว่า they is am are ใช่ไหม they ใช้กับ are. No, they are not หรือเขียนย่อเป็น No, they aren't. ต่อมาค่ะ Are you Missus Perkins? Are you Missus Perkins? คุณใช่ Missus Perkins ไหม Missus M R S เนี่ยค่ะ Missus เนี่ยค่ะ แปลว่า นาง นออางอนางเนี่ย นางในภาษาไทยเนี่ย นางเนี่ย เป็นผู้หญิงอะ่ะ แล้วก็มาดูภาพที่ สิบเอ็ด คนนี้เป็นใครผู้ชายหัวล้านกลางร่ม ใช่นาง Perkins ไหม No. ตอบอะไรคะ No. นาง Perkins เนี่ย คนคนเดียวแน่นอน No, she isn't. And the last one ข้อที่ สิบสอง number twelve. Is the broom behind the door? Is the broom behind the door? ไม้กวาดอยู่หลังประตูไหมคะ ไม้กวาดอยู่หลังประตูไหมคะ อันนี้ไม้กวาดอยู่ไหนคะ ไม้กวาดอยู่ในถังขยะค่ะ ไม่ได้อยู่หลังประตู ถูกไหมคะ ไม่ใช่ ก็เลยต้องเป็น no. The broom the broom ในที่นี้มีอันเดียวค่ะ ก็ต้องเป็นอะไร it No, it isn't. ไม่ใช่ค่ะ อ่ะ โอเคไหมอันนี้เป็นเรื่อง verb to be นะคะ verb to be มีอะไรบ้าง is, am, are is, am, are ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ ใช้ให้ถูกกับประธาน I ใช้กับ am you, we, they และประธานพหูพจน์ใช้กับ are he, she, it และประธานเอกพจน์ใช้กับ is นะคะ ก็จบในหัวข้อ verb to be เพียงเท่านี้นะคะ